สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่หน้าสวนสาธารณะวังทองหลาง1นะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันว่าภายในสวนมีอะไรบ้างนะครับ ซึ่งสวนนี้เปิดตั้งแต่ตี 5จนถึง1 ทุ่มนะครับ ทุกวันเลย แน่ เริ่มเข้าทางซอย 71 นะฮะ นี่ข้างในก็มี ต้นไม้นะครับ ต้นสักก็มีนะครับ มีต้นไม้นานาชนิดเลยนะครับ ซึ่งใครที่อยู่บริเวณซอย 71 ก็เข้ามาใช้ได้นะครับ ถือว่ามาสัมผัส อากาศบริสุทธิ์นะครับ แถวสวนสาธารณะ วังทองหลาง1นะครับ 2 อยู่ตรงไหนนะ ข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะครับ จะมีพื้นที่เล็กๆนะครับ ไม่ได้ใหญ่มากเลย น่าจะมีห้องน้ำด้วยนะครับ ตรงนั้น เนี่ยครับ ซึ่งก็จะมีเก้าอี้ให้นั่งนะครับ พักผ่อนนะครับ เหมาะสำหรับมาตอนเช้าๆหรือเย็นๆนะฮะ ตอนเที่ยงไม่ไหววะร้อน แต่ก็ยังร่มอยู่นะบางที่นะ ก็มากันได้ดูสิ สวนเล็กๆมินิมอลมินิมอลฮะ นี่ ซึ่งมีต้นไม้หลากหลายเลยนะฮะ เป็นสวนสาธารณะที่ขนาดเล็กมากเลยนะครับ เล็กจริงๆเนื้อที่ก็ประมาณให้ผมกะนะ2 ไร่ น่าจะ2 ไร่ได้มั้ง นี่คือสวนสาธารณะ ข้างเลียบด่วนนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็ออกไปเลียบด่วนได้นะครับเลียบด่วน รามอินทราณรงค์เนี่ย ใช่ไหมจะลองรัฐเนี่ย แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็ลาดพร้าว 71 นะครับ นี่ ดูสิครับ มีต้นไม้มีอะไร เล็กนิดเดียวจบแล้วครับ จบแล้ว นะครับ แล้วก็ออกเนี่ยออกข้างหน้านี่ก็เลียบด่วนแล้วครับ ออกมาแล้วครับ ครับ ซึ่งเขียนว่า สวนสาธารณะวังทองหลาง1นะฮะ อ่ะเราไปอีกสักรอบก่อน ไปอีกสักรอบก่อน ซึ่งใครที่อยู่บริเวณนี้นะฮะก็มาพักผ่อนได้นะ พักผ่อนได้จริงๆหรือพาแฟนมา กระจุ๋งกระจิ๋งก็ได้เนาะ ซึ่งนี่เลยครับเขามีป้ายนะครับ ขอความร่วมมือคนที่มาใช้สวนสาธารณะนะครับ ไม่ให้อาหารนกพิราบนะครับ เพราะ นกพิราบมันเป็นสัตว์ที่เรียนรู้ดีนะครับ ถ้าเราให้อาหารตรงนี้มันก็จะมาประจำประจำและนกพิราบมันก็มีเชื้อโรคนะ อ่ะ เราก็เดินมาอีก นี่รอบเลยนะครับ เดินรอบเดียวเลยดูสิ ตรงนี้ก็เป็นทางแบบ มีทางให้เดินนะครับ ถ้าใครแบบจะเดินจงกรมหรือว่าเดินออกกำลังกายก็ได้นะ พื้นที่เล็กดี หรือพาหลานๆมาก็ดูได้ทั่วถึงเลยนะ เนี่ย นิดเดียว ที่สำคัญเขาทำเมียนี้ด้วยนะ ดูสิ นี่มีสระด้วย มีสะพานข้ามด้วยนะ ว้าว สุดยอด มีสระบัวด้วยอ่ะ โอ้ มันมีต้นนี้นะครับ ถ้ามากลางคืนน่าจะมีกลิ่นหอมนะ เนี่ย นี่สะพาน เป็นสะพานที่สั้นที่สุดเลยนะ สั้นจริงๆ นี่ สะพานที่สั้นที่สุด ข้ามคลองนะครับ ว้าว อ่ะ ไปเราข้ามหน่อย นี่เราข้ามสะพานเลย นี่ นิดเดียวครับ มาถ่ายรูปก็ได้นะ ทำเป็นแบบพรีเวดดิ้งก็ได้เนาะ เออ ก็ได้ นี่เลย สวนสาธารณะวังทองหลางนี่ ว้าว มีปลาด้วยนะ มีปลาด้วย มีเต่าด้วยจ้ะ มีเต่าด้วยในนี้ แต่น้ำดำไปหน่อยเนาะ นี่ อันนี้คืออะไรเนี่ย อาคารนี้ เราไปดูซิมันคืออะไร มันคืออาคารอะไรเหรอ อ๋อ เป็นห้องน้ำครับ เป็นอาคารห้องน้ำครับ มีต้น บอนนะครับ นี่ บน ต้นบอนหรือต้นโชนนะฮะ มีผักด้วย นี่ อันนี้ก็ มะละกอต้นบอนต้นโชน โอ้โห พามาเรียนรู้ได้นะ พาลูกๆหลานๆมาเรียนรู้ดูต้นไม้ได้นะ ว่ามีต้นไม้อะไรบ้าง นี่ ถึงเวลากลับแล้ว เดินออกทะลุนี่เลยครับ นี่ สวนสาธารณะวังทองหลาง เหมาะมากนะ เหมาะสำหรับมาพรีเวดดิ้งได้นะ เออ จริงๆ หามุมสวยๆถ่ายได้นะ จริง ตากล้องดีๆก็จะรู้ว่ามุมไหนสวยนะฮะ แค่นิดเดียวเราก็ได้มุมสวยๆแล้วนะฮะ นี่ครับ ต้นไม้ ออกแล้วครับ แน่ รอบหนึ่งพอดีนะครับ รอบหนึ่งพอดี แล้วออกไปข้างหน้าเนี่ย เห็นไหม เห็นสถานีรถไฟฟ้าไหม เออ นั่นแหละ แล้วก็นี่ โอเค อย่าลืมมากันนะครับ สวนสาธารณะวังทองหลางนะครับ